กัปตันนะมองเกมที่เพิ่งจบลงไปกับเกาหลีไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องยอมรับนะ เพราะว่าเราก็มัน สู้ไม่ไหวจริงๆ หนูว่าอาจจะเป็นที่ข้อผิดพลาดของพวกเรามันแก้ไม่ได้จริงๆ แล้วก็ระบบของเรามันอาจจะแบบ หนูว่าต้องเหมือนแบบกลับไปจูนปรับจูนกันใหม่ทั้งหมดเลยที่จะกลับไปก่อนไปสนาม2เนี่ยค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าทุกคนก็แบบเล่นเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ เพราะว่ามัน อะนะ <laughs> สู้กันต่อสนามหน้าค่ะ
อยากบอกเลยค่ะเพราะว่ามันพอหมดสนามนี้แล้วโอกาสที่เราจะไปโอลิมปิกแบบแทบไม่มีเลย
ก็ ถึงโอกาสเราไม่มีแล้ว แต่ว่าเราก็ยังอยากรักษา ranking ของเราให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าอย่างสนาม2ถ้าเราไปชนะทีมใหญ่ๆอ่ะคะแนนเราอาจจะ ranking เราอาจจะขึ้นไต่ขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าณตอนนี้มันก็โอกาสก็น้อยนิดมากๆแล้วก็สู้ต่อไปค่ะ
อยากฝากบอกอะไรแฟนๆทิ้งท้ายไหมคะ
ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ตื่นมาเชียร์เพราะว่า พวกเราก็สู้เต็มที่แล้วจริงๆ ต้องยอมรับความ ผิดพลาดความพ่ายแพ้นี้ค่ะ
เกมที่เพิ่งจบไปกับเกาหลี
ค่ะก็ตามอย่างที่เห็นเนาะเราแพ้ไป3-1 เซต ก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะแพ้แต่ก็ไม่เคยประมาทเขาเลยแต่ก็ มันก็อย่างตามสภาพมันก็ มีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถชนะเขาในวันนี้ได้แล้วก็ต้องชื่นชมเขาด้วยว่าเขา เล่นดีจริงๆวันนี้ค่ะ
วิภาวีอะค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้แล้วเขาก็เหมือนทำการบ้านมาแล้วก็เหมือนเขาเห็นข้อผิดพลาดของเรา มันอยู่ตรงไหนแล้วเขาก็จี้ได้ถูกจุดอะค่ะตรงนี้
ค่ะก็ มันก็ไม่มีใครอยากแพ้เนาะแต่ว่า สำหรับหนูอะ เราทำเต็มที่แล้วแต่มันก็เป็นปกติที่มันก็จะมีวันเล่นดีเล่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ มันก็อย่างที่เห็นอ่ะมันแต่ว่าเราทุกคนทำเต็มที่กันแล้วจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะก็เราเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ
ฝากบอกทิ้งท้ายไหมคะเราไม่มีหวังไปโอลิมปิกแล้วค่ะพอจบสนามนี้
ก็ไม่มีหวังโอลิมปิกรอบนี้ก็อาจจะมีรอบต่อไป ก็อดทนรออีกกี่ปีอะ8 ปีเหรอ <laughs>
ไม่ถึง
ก็เดี๋ยว ไม่รุ่นเราก็รุ่นลูกค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าความผิดพลาดของเราเยอะมาก แล้วก็ เราก็ชื่นชมเกาหลีวันนี้ที่เขาเล่นได้ดี แล้วก็ทีมเราก็ดูวิดีโอเราก็รู้นะคะว่าเราผิดพลาดตรงไหนกัน แต่ว่า ด้วยความที่อาจจะเป็นรวมตัวกันน้อยด้วย แล้วก็ไม่สามารถโชว์ศักยภาพของแต่ละคน แต่ละแบบมันเหมือนมา แล้วก็ไปหายขาดอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่เป็นทีมเวิร์กที่ดีนะคะ หนูว่าสำหรับหนู คือเดี๋ยวเราก็ต้องมาปรับตรงนี้กัน แล้วก็ค่อยๆให้มันดีขึ้นแต่ละสนาม
ทิ้งท้ายบอกแฟนๆว่าโอลิมปิกเราพูดถึงจุดนี้หน่อย
เรายังไม่หมดหวังค่ะ 1% หรือว่า 0% อะไร คือเราก็จะทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าเราจะแพ้สนามนี้หมดเลย หรือว่าจะยังไงเราก็จะสู้ค่ะ สู้สู้จนกว่าจบแมตช์เลยค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอโทษนะครับ พี่น้องชาวไทยด้วยที่วันนี้เราผลออกมาเราแพ้เขา1-3นะครับแต่นักกีฬาก็ทำเต็มที่แล้วนะครับทำเต็มที่แล้วแล้วก็ เราก็เสีย ตัวเซตไปอีกคนหนึ่งคือ พรพันธ์นะครับซึ่งมันต้องเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับถ้าเรามี2คนมันก็จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเกมได้นะครับนี่เราไม่มีจริงๆก็เหลือคนเดียวเราก็ต้องใช้ให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ผลออกมานะครับ นักกีฬาก็ทำเต็มที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากตามเชียร์เราต่อไปครับเพราะว่าเรายังมีอีก2สัปดาห์นะครับที่เราจะต้องแข่งที่มาเก๊าและก็ฮ่องกง ทุกทีมหนักหมดทุกทีมหนักหมดเพราะฉะนั้นเราก็จะกลับไปกรุงเทพแล้วซ้อม นะเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วก็คนที่อยู่ ที่กรุงเทพด้วยนะมารวมกันแล้วก็ดูว่าใครดีที่สุดใครสมบูรณ์ที่สุดก็คงต้องเอาไปนะครับเราก็ขาดตัวหลักไปหลายคนเหมือนกันนะครับถ้าเรามีอัชราพรมาช่วยสักคนหนึ่งหรือพรพันธ์ไม่เจ็บผมก็มองว่าเราสู้ได้นะครับ คงเราคงไม่ได้เข้า นะครับเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกแล้วล่ะครับเพราะว่าเราแพ้4แมตช์เลยนะครับคะแนนเราคงสู้ทีมอื่นก็ไม่ได้ นะก็คิดว่า เราก็จะสู้ต่อไปในอาทิตย์ต่อๆไปนะครับก็ดูความพร้อมอีกทีนะครับผม
นั่นแหละ
ก็ต้องรักษา ranking เอาไว้นะครับ ranking ของทีมเราเอาไว้เราก็ยังมีอาทิตย์หน้าก็หนักหลายๆทีมเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะมีฝรั่งเศสที่ว่า เราพอสู้ได้นะสู้ได้แต่ว่าก็ต้องอยู่ดูทีมเราด้วยเหมือนกันนะครับก็คิดว่าก็ ฝากเชียร์เรานะครับฝากเชียร์เราต่อไปนะเราก็จะไม่ยอมแพ้นะครับเราจะไม่ยอมแพ้นะครับผม